ฮองเฮาเห็นลางร้ายเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับพระเอกจึงไปขอร้องฮ่องเต้ให้ไว้ชีวิตเขา ทหารเมืองเหยาเฉิงไปขอกำลังเสริมแต่ก็ไม่มีใครส่งทหารมาช่วยเสบียงที่มีอยู่ก็ค่อยๆล่อยหลอลงนางเอกเห็นท่าไม่ดีจึงเปิดถุงผ้าที่พระเอกให้เปิดดูเมื่อยามคับขันแต่ในถุงเขียนคำว่าหนีเอาไว้เท่านั้นองค์ชายใหญ่นำทองคำมาให้หัวหน้านักรบดำเป็นค่าตอบแทนที่ล้อมเมืองเหยาเฉิงไว้สำเร็จและอนุญาตให้ทำอะไรกับชาวเมืองก็ได้ขอเพียงแค่เอาหัวนางเอกมาได้ก็พอนักรบดำส่งสารเตรียมบุกชาวเมืองเหยาเฉิงกลัวตายจึงอพยพหนีแต่พอเปิดประตูเมืองก็เจอนักรบดำยิงธนูเข้าใส่นางเอกขวางไม่ให้ชาวเมืองออกไปแต่ไม่สำเร็จธนูห่าใหญ่บินว่อนเต็มท้องฟ้าฆ่าชีวิตชาวเมืองที่ออกนอกประตูเมืองตายเป็นใบไม้ร่วงนางเอกออกไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้จึงโดนลูกธนูยิงใส่กลางหลังต้องหามมารักษาตัวเซียวซีขนข้าวของมาบอกให้นางเอกหนีเพราะเมืองแตกแล้วชาวบ้านก็ไม่สนใจฟังผู้นำอย่างนางแต่นางเอกก็ไม่ยอมหนีเพราะต้องรักษาเมืองตามที่พระเอกฝากฝังไว้นางสั่งให้เสี่ยวซีกับหยาหลานจูขุดอุโมงค์หนีออกจากเมืองคนหนึ่งไปเทียนซาอีกคนหนึ่งไปเทียนหยวนเพื่อหาคนมาช่วย องค์ชายใหญ่ได้ข่าวว่าพระเอกเข้าไปในทะเลทรายเกยหยาแล้วจึงส่งคนไปฆ่าด้วยระยะทางที่ไกลน้ำและอาหารที่พระเอกมีจึงหมดลงแม้จะสามารถต้านทานทหารขององค์ชายใหญ่เอาไว้ได้แต่ก็สิ้นเรี่ยวแรงเต็มที ฮองเฮารู้ว่าองค์ชายใหญ่จะฆ่าพระเอกทั้งที่ฮ่องเต้รู้แต่ก็ไม่ห้ามจึงมาขอให้อ๋องเต๋อช่วยอ๋องเต๋อส่งทหารลับไปช่วยพระเอกแต่ข่าวล่าสุดคือพระเอกตกลงไปในหลุมทรายดูดไม่รู้ชะตาว่าเป็นตายร้ายดียังไงจึงจะส่งคนไปสืบข่าวอีกครั้งและระหว่างนี้จะแกล้งทำดีกับองค์ชายใหญ่เพื่อให้ตายใจ ชาวบ้านเมืองเหยาเฉินงอแงให้แก้ปัญหาขาดแคลนเสบียงและน้ำนางเอกหมดหนทางจึงประกาศทิ้งเมืองเพราะไม่อาจเอาชีวิตชาวบ้านมาเสี่ยงกับนักรบดำอีกต่อไปจากนั้นก็หิ้วตราประจำตัวเจ้าเมืองเดินออกนอกเมืองชาวบ้านก่นด่าที่ทิ้งพวกตนด้วยความเห็นแก่ตัวแล้วเขวี้ยงปาข้าวของสาปแช่งนางกันยกใหญ่นางเอกมาถึงค่ายนักรบดำเพื่อยอมจำนนและมอบตราประทับประจำตัวเจ้าเมืองให้หัวหน้านักรบดำเมื่อตรวจดูตราประทับว่าเป็นของจริงแล้วก็เตรียมพิธีปฏิญาณตนโดยการกรีดเลือดจากหัวใจของทั้งสองฝ่ายนางเอกยอมกรีดเลือดหยดลงในถ้วยแล้วอาศัยจังหวะหัวหน้านักรบดำถอดเกราะเตรียมจะกรีดเลือดดันมีดลงไปปักที่หน้าอกของเขาจากนั้นก็ลงมือเผด็จศึกด้วยความว่องไวและสามารถตัดคอหัวหน้านักรบดำได้สำเร็จระหว่างนั้นมีชายชุดดำมาช่วยคุ้มครองนางเอกฝ่าออกจากค่ายนักรบดำกลับไปเมืองเหยาเฉิงพระเอกได้สติกลางทะเลทรายมองไปรอบตัวเห็นทหารกลายเป็นหินเพราะโดนพิษก็หมดสติไปอีก นางเอกควบม้ามาจนถึงหน้าเมืองแต่ทหารไม่ยอมเปิดประตูให้เข้าไปแถมยิงธนูใส่อีกแม้นางจะบอกว่าฆ่าหัวหน้านักรบดำได้แล้วก็ตามทหารนักรบดำตามมาทันชายชุดดำที่คุ้มกันนางเอกมาจนถึงเมืองเหยาเฉิงแลกชีวิตเข้าปกป้องนางเทียเฉิงขอร้องให้เปิดประตูแต่ก็โดนประชาทัณฑ์จนบาดเจ็บนางเอกเห็นชายชุดดำโดนหอกแทงตายอย่างอนาถระหว่างนั้นหยวนเป่าตามหาพระเอกจนเจอเขาโดนพิษตัวแข็งอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้นางเอกตัดสินใจบั่นคอตัวเองตายแต่มีธนูลูกหนึ่งยับยั้งนางเอาไว้และยิงใส่ผู้นำทัพนักรบดำจนตายที่แท้เป่ยเยี่ยมาช่วยนางไว้ได้ทันเป่ยเยี่ยพานางเอกไปรักษาตัวที่ค่ายพอนางเอกตื่นมาก็ถามหาข่าวของพระเอกนางฝันเห็นเขาอยู่ในทะเลทรายอย่างเดียวดายมือของเขากลายเป็นหินรอบตัวเขามีคนที่กลายเป็นหินอยู่รายล้อมเป่ยเยี่ยปลอบใจว่าเป็นแค่ความฝันไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป่ยเยี่ยกลับมานั่งกลุ้มกับฝันของนางเอกที่เห็นพระเอกอยู่ในทะเลทรายที่มีหมอกควันสีฟ้าซึ่งตรงกับข่าวล่าสุดที่คนของเขารายงานว่าพระเอกหายไปในทะเลทรายเก๋อหย่าที่ซึ่งอันตรายที่สุดนางเอกฟื้นขึ้นมารู้ว่าพระเอกหลงอยู่ในนั้นก็สลบไปอีกรอบและมีอาการทรุดลงจนเป่ยเยี่ยต้องใช้กระดิ่งจักรวาลรักษาทุกโรคมาถ่ายพลังชีวิตให้แต่ก็มีความเสี่ยงหากทั้งสองติดอยู่ในความฝันไม่ยอมตื่นจะเป็นอันตรายถึงชีวิตองครักษ์จึงพาหมอมา standby แต่หมอที่พามาไม่มีใครรักษาอาการของเป่ยเยี่ยกับนางเอกได้ก็พอดีหย่าหลานจูเดินเข้ามาพร้อมกับหมอจงเย่เสี่ยวซีจึงรีบพาเข้าไปดูอาการของทั้งสองคน ทหารมารายงานองค์ชายใหญ่ว่าเห็นพระเอกเข้าไปในทะเลทรายเก๋อหย่าแล้วไม่ได้กลับมาเกรงว่าจะเสียชีวิตแล้วองค์ชายใหญ่แซงทำเป็นเสียใจแล้วบอกให้ทหารไปหาศพของพระเอกให้เจอเพื่อจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติอ๋องเต๋อเห็นเล่นละครก็เอออเสียใจกับการตายของพระเอกไปด้วยองค์ชายใหญ่อย่างเชิงอ๋องเต๋อเพราะเป็นผู้มีสิทธิ์นั่งบัลลังก์ของเทียนหยวนอีกคนแต่อ๋องเต๋อไม่สนใจเรื่องแย่งชิงอำนาจขอให้วางใจได้แต่องค์ชายใหญ่ไม่เชื่อจึงสั่งทหารจับตาดูอ๋องเต๋อให้ดี หมอจงเย่ไม่สามารถรักษาอาการของนางเอกได้เพราะก่อนหน้านี้นางก็เจ็บหนักจากพิษที่ถอนไม่ได้อยู่แล้วซ้ำยังกลำศึกหนักจากเหยาเฉิงอีกและเป่ยเย่จะตกกระไดพลอยโจรไปด้วยหากนางไม่ฟื้นขึ้นมา ในความฝันเป่ยเย่ถูลู่ถูกังนางเอกที่กำลังจะสลบก็ฟาดฝ่ามือใส่ตัวเองเพื่อให้นางตื่นเพราะในความฝันทั้งสองคนใช้ร่างเดียวกันจากนั้นก็ให้กำลังใจว่าตนก็เคยรอดจากทะเลทรายเก๋อหย่ามาแล้วพระเอกที่มีฝีมือไม่ด้อยกว่าก็ควรจะรอดออกมาได้เช่นกันหมอจงเย่เล่าเหตุการณ์หลังแยกกับพระเอกที่ทะเลทรายเก๋อหย่าก็เจอกับเจียงฟงองครักษ์ของพระเอกเลยได้รู้ว่าทหารที่จะออกมาช่วยพระเอกถูกโยกย้ายไปที่อื่นจึงตัดสินใจเดินทางกลับเหยาเฉิงก็ได้พบกับหยาหลานจูระหว่างทางจึงมาสมทบกับทุกคนที่นี่ เป่ยเย่กับจีอี้เล่าว่าเคยเข้าไปยังทะเลทรายเก๋อหยาและได้พบกับทหารวายุดำเดิมทีพวกนั้นจะใช้ชีวิตของพวกเขาบูชายันทหารมังกรทรายที่ถูกสาปอยู่ในเมืองโบราณมานานแต่เป่ยเย่ทำลายพิธีหนีออกมาได้ระหว่างที่โดนทหารมังกรทรายไล่ล่าก็ได้เจอกับผึ้งพิษพอดึงกระบี่มังกรดำออกมาผึ้งพิษก็หายไปนักรบทั้งหลายจึงยอมศิโรราบและพร้อมติดตามถวายชีวิตให้ส่วนกระบี่นี้เป็นของท่านตาเขาจึงรับช่วงกองทัพมีหน้าที่ปกป้องทะเลทรายเก๋อหย่าและควบคุมทหารมังกรทราย หยาหลานจูตัดพ้อที่เป่ยเย่ไม่ยอมพานางไปทะเลทรายเก๋อหย่าด้วยพร่ำพรรณนาอยู่คนเดียวเขาก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาในความฝันนางเอกได้ยินคนร้องเรียกชื่อตนกำลังจะปลุกเป่ยเย่แต่ไม่สามารถสัมผัสตัวของเขาได้จู่ๆเฟยเยียนก็ปรากฏกายขึ้นมาบอกหากนางเอกตายเป่ยเย่ก็จะตายด้วยแล้วยื่นข้อเสนอจะช่วยชีวิตแต่ต้องแลกกับศรัทธาของนางเอกนางเอกยอมตายแต่ไม่ยอมทรยศต่อศรัทธาของตัวเองและผองเพื่อนสุดท้ายเฟยเยียนก็ยอมช่วยให้นางเอกมีชีวิตรอดต่อไปโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเป่ยเย่กับนางเอกจึงฟื้นขึ้นมา ฮ่องเต้ได้รับข่าวว่าพระเอกเสียชีวิตอยู่ที่ทะเลทรายเก๋อหย่าเหล่าข้าราชบริพารพากันร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจแต่ตำแหน่งรัชทายาทไม่สามารถว่างลงได้จึงเสนอให้มีการแต่งตั้งองค์ชายใหญ่รับตำแหน่งแทนอ๋องเต๋อขอให้ฮ่องเต้ทรงพิจารณาเป่ยเย่จะกลับไปเทียนซาแต่ยังเป็นห่วงนางเอกจึงเสนอให้นางกลับไปที่เมืองเหยาเฉิงรอฟังข่าวพระเอกแต่นางเอกทำท่าสังกตายที่ไหนก็ไม่อยากจะไปทั้งนั้นเป่ยเย่รู้ว่านางหมดใจกับชาวเมืองเหยาเฉิงแล้วจึงขอให้นางอภัยให้กับชาวเมืองอีกสักครั้งเมื่อชาวเมืองเหยาเฉิงเห็นนางเอกกลับมาก็คุกเข่าขออภัยในความโง่เขลาที่ทำร้ายนางในคราวก่อนเถี่ยเฉิงนำตราเมืองมาคืนแต่นางบอกให้เขารักษามันไว้และดูแลเมืองนี้ต่อไป ฮ่องเต้ยื่นจดหมายที่เขียนว่าองค์ชายใหญ่แกล้งเศร้าโศกเสียใจกับการตายของพระเอกและจะไม่รับตำแหน่งรัชทายาทที่ขุนนางพากันยกให้อ๋องเต๋อจึงให้พักเรื่องการตั้งรัชทายาทเอาไว้ก่อนฮองเฮารู้ข่าวลูกชายเสียชีวิตก็เป็นลมตื่นมาก็ร่ำร้องอยากจะเห็นศพระหว่างนั้นฮ่องเต้ส่งยามาให้เหมือนเคยแต่คราวนี้นางขัดขืนไม่ยอมกิน ฮ่องเต้ไม่คิดว่าพระเอกจะตายแต่หากตายจริงๆก็ต้องหาผู้สืบทอดบัดนี้มีเพียงสองคนที่เหมาะคือองค์ชายใหญ่และอ๋องเต๋อจึงคิดจะให้ทั้งสองต่อสู้แย่งชิงกันแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าองค์ชายใหญ่จะฝังศพพระเอกจึงส่งขันทีคนสนิทให้ไปดูศพชัดๆว่าเป็นพระเอกจริงหรือไม่ หมอจงเย่ได้รับจดหมายจากเทียนหยวนแจ้งเรื่องการตายของพระเอกก็คิดว่าน่าสงสัยจากนั้นก็บอกให้ระวังนางเอกรู้ข่าวจะเสียใจและทำอะไรวู่วามพูดไม่ทันขาดคำเซียวซีก็วิ่งมาบอกว่านางเอกหายตัวไปที่แท้นางจับได้ว่ามีทหารขององค์ชายใหญ่สอดแนมอยู่ในเมืองเหยาเฉิงเป่ยเยี่ยมาตามให้กลับไปแต่นางดึงดันจะต้องเห็นศพกับตาถึงจะเชื่อว่าพระเอกตายแล้วจริงๆทั้งสองจึงปลอมตัวเป็นทหารเทียนหยวนเข้าร่วมพิธีฝังศพ ขันทีคนสนิทฮ่องเต้มาถึงหนานหลงก็สอบถามใครๆต่างก็รู้ว่าทะเลทรายเก๋อหย่าอันตรายเหตุใดพระเอกจึงเข้าไปในนั้นองค์ชายใหญ่แกล้งบอกไม่ทราบและแสดงอาการเสียใจที่น้องชายตายองครักษ์มารายงานองค์ชายใหญ่ว่าจะต้องใช้ไฟเผาร่างพระเอกหากฝังเกรงว่าพิษร้ายจะแพร่กระจายสู่คนอื่นเมื่อเริ่มพิธีศพขันทีต้องการยืนยันว่าใช่พระเอกจริงหรือไม่องค์ชายใหญ่บอกว่าการเผาศพต้องอยู่ในระยะห่างไกลเพราะเชื้ออาจแพร่กระจายแล้วให้ทหารเปิดฝาโลงก็เห็นศพกลายเป็นหินและมีหน้าตาเหมือนกับพระเอกองค์ชายใหญ่สั่งให้จุดไฟเผาทันทีนางเอกที่ปลอมเป็นทหารเทียนหยวนเห็นภาพนี้ก็เสียใจจนคุมสติไว้ไม่อยู่ทำให้เป่ยเยี่ยต้องตีนางให้สลบแล้วปาหินใส่ทหารที่อยู่แถวหน้าโลงศพเพื่อสร้างความโกลาหลแล้วพานางหนีออกมาพอนางเอกฟื้นขึ้นมาก็ฟูมไฟจะไปแก้แค้นให้ได้เป่ยเยี่ยนั่งปลอบใจอยู่นานเมื่อนางสงบสติอารมณ์จึงบอกว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ไม่สายที่จะแก้แค้น อ๋องเต๋อส่งคนไปสอดแนมที่ห้องยาเกี่ยวกับยาที่ฮ่องเต้ปรุงให้ฮองเฮาดื่มเลยรู้ว่าเทียบยานี้เป็นอันตรายแก่ชีวิตหากกินระยะยาวจะเกิดภาพหลอนและหัวใจหยุดเต้นฉับพลันได้จึงนำข่าวนี้มาบอกฮองเฮาแต่ความจริงแล้วนางรู้อยู่เต็มอกแต่ก็ยังกินเข้าไปทุกเมื่อเชื่อวันเฝ้ารอวันที่ลูกชายจะได้ขึ้นครองบัลลังก์จะได้หลุดพ้นความทุกข์นี้สักทีแต่ตอนนี้พระเอกจากไปแล้วเกรงว่าฮ่องเต้จะไม่ปล่อยนางเอาไว้อ๋องเต๋อจึงตัดสินใจจะก่อกบฏเพื่อทำให้ตนเองและฮองเฮารอดพ้นจากเงื้อมือของฮ่องเต้โฉด เป่ยเยี่ยและนางเอกกลับมาที่ค่ายทหารเทียนซาแต่กลับพบทหารทองคำของฮ่องเต้เทียนซาที่ร่วมมือกับองค์ชายใหญ่ แล้ว อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ก็จบลงติดตามฝูเหยาจอมนางเหนือบัลลังก์ อี พี ถัดไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ